ไม่ทันแล้ว ขาวสวยจัง สวัสดีค่ะเปาหานะคะค่ะวันนี้พบกันกับแชร์สูตรสไลม์แชร์สูตรของเรา แชร์ <laughs> สูตรสไลม์ของเราวันนี้จะเป็นของน้องอะไรได้สูตรไหนนั้นตามมาดูเลยค่ะเก๊แกล้งอ่ะ
นั้นมีครั้งไหนที่มาหาพูดไม่พลาดบ้างอะ
ครั้งนี้ครั้งแรกปะ
อ๋อแกแกล้งยังไงแกแกล้งยังไง
เนาะเนาะเนาะ เกสแกล้งมากระดกน้ำแล้วก็ อย่างเงี้ย
ก็รสชาติมันแย่จริง
ชาอูหลงแบบไม่หวานไงแล้วอยากลองกินไงโอเคมาสวัสดีค่ะหนูชื่อแอลนะคะวันนี้จะมาแชร์สูตรสไลม์ชื่อสูตรว่าบันบัน อุปกรณ์มีอยู่ว่าไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะเอาน้ำขุ่นค่ะบีไนท์ค่ะครีมนวดค่ะแป้งเด็กค่ะน้ำยาทำสไลม์น้ำเปล่าค่ะฟองน้ำค่ะอุปกรณ์มีแค่นี้ทำไงเราไปลงทือทำ อุปกรณ์มีแค่นี้ทำไงเราไปลงมาทำกันเลยค่ะมาค่ะมาถึงถ้วยที่หนึ่งนะคะน้องบอกว่าให้ใส่บีไนท์สองช้อน โต๊ะหรือเปล่าไม่แน่ใจไม่ได้บอกเนาะอ่า <laughs> มองไม่เห็นหนึ่ง โอ้โหฟูมากสองแล้วก็ใส่น้ำเปล่าทั้งหมดเจ็ดช้อนค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เจ็ดนี่ใส่ฟองน้ำลงไปค่ะน้องบอกนี่ค่ะใส่ฟองน้ำลงไป น้องบอกว่าให้บีบจนกว่าฟองจะฟูขึ้นมาเยอะๆที่เลือกสูตรนี้เพราะว่าตัว Papapha เองยังไม่เคยใช้ฟองน้ำบีบฟองเลยนี่ครั้งแรกนะทำสไลม์มาตั้งนานก็ไม่ทำสักทีสูตรเนี้ยเห็นเขาทำกันเยอะแยะไงก็เลยไม่ทำ ตลกอะ่ะ เห็นไหมมันจะได้ฟองเยอะแล้วมันจะได้ฟองที่นุ่มค่ะนี่แค่ฟองน้ำนะถ้าเป็นตัวทำฟองในห้องน้ำนะอุ้ยฟินกว่านี้เยอะ พูดเลย ขั้นตอนต่อไปนะคะน้องบอกว่าให้เอาถ้วยที่สองมาแล้วเอาโฟมเทลงไปไม่ไม่เอาฟองเทลงไปพี่พาทำในถ้วยนี้เลยแล้วกันเพราะมันไม่มีถ้วยใหญ่กว่านี้แล้ว
Okay.
ใส่กาวลงไปเจ็ดช้อนค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เปล่าลงไปอีกสามช้อนทุกคน
หนึ่งเหลวสองสาม
ครีมนวดหนึ่งช้อนครีมนวดใส่หนึ่งช้อนจะฟูอยู่ ว้าวคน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  ใส่สีน้ำตาลลงไปใส่แบบน้อยมากๆเพราะน้องอยากให้เป็นขนมปังบันไง น้อยมากๆสีโอ้ยสีน้ำตาล Papapha เข้ม กำลังจะพูดเลยโอ้ยเลย ไม่ทันแล้ว ช็อกโกแลตหรือเปล่า จะเป็นบันหรือเป็นช็อกโกแลตมารอลุ้นกันทุกคน คนเขาให้เข้ากัน ทำให้เหมือนขนมปังทุกคนอันนี้มันก็เหมือนขนมปังช็อกโกแลตอยู่ โอเคเดี๋ยวเราจะ drop เขานิดนึงด้วยการใส่แป้งนะสี่ปื๊ดค่ะน้องบอกสี่ปื๊ด หนึ่งวิมีเสียงด้วย สอง สาม สี่ฮู้ เสียงดีอะ เสียงฟูฟอกฟอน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  สีเหมือนขนมปังยางทุกคนเหมือนอยู่นะขนมปังช็อกโกแลตอะ <laughs> เดี๋ยวหาขนมปังมาวางเป็นเพื่อนก่อนนะ ขนมปังวัวอันนี้สกุชชี่ทำเองนะสามารถสั่งซื้อได้นะคะใครยังไม่ได้ดูชุดใหม่ล่าสุดของ Papapha สกุชชี่เพนนะคะถามกันมาเยอะมากเลยค่ะทำให้แล้วแค่นี้เองเสร็จแล้วใส่น้ำยาทำสไลม์จนกว่าจะจับตัวเป็นก้อนเนื่องจากน้ำยา Papapha จะไม่เข้มข้นมากนะคะอาจจะจับตัวเป็นก้อนยากหน่อยต้องใส่เยอะค่ะใส่เกือบครึ่งขวดเลยเราก็นี่ค่อยๆแต่ถ้าใส่น้ำยา Papapha แล้วนวดดีๆเนื้อมันจะดีมากๆแต่ถ้าใส่บอแลกแล้วมันจะแข็งเกินไปทุกคนมันไม่สามารถอ่ะ เนี่ยดูสิ โอ้ย ยืด ยืดนุ่มนิ่มมากๆเลยค่ะ ดูสิยืดนุ่มนิ่ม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  อือหือ ทาด้าทุกคนได้แล้วนะคะนี่มุมกล้องกว้างมากพอได้เป็นตัวตัวแล้วก็เลยเอาขนมปังบันมาดีกว่าค่ะเหมือนกันเลยเห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้เขาเป็นลูกกลมๆก่อนคืออันนี้เป็นขนมปังฝรั่งเศสที่ Papapha ชอบกินมากจริงๆอ่ะชอบกินตัวอ่าเขาทำแต่กลมๆมากกว่านะไม่ใช่ยาวๆดู อ่าแบบนี้เขาไม่ค่อยทำค่ะ แบบนี้มันจะมีราคาแพงกว่ามันต้องเป็นเหมือนเลสตารองอะไรแบบร้านหรูๆค่ะถึงจะทำขนมปังบันนี้นะ คือเนี่ยชอบมากชอบสุดๆเลยชอบกินแล้วก็ชอบเก็บสะสมด้วยค่ะทุกคนนี่จิ้มไม่มีเสียงเลยนะคะเนื้อค่อนข้างที่จะเล่นฟินมากๆคือกรอบมากนุ่มมากฟูมากทุกคนดู เลิศมากๆอ่ะโอ้โห เลิศ perfect มากๆดูสิ นุ่มนิ่มนุ่มนิ่มเลยอ่ะ เนาะ ก็เรียบร้อยแล้วไปเดี๋ยวเราไปดูคำถามของน้องกันเลยวันนี้ป่ะน้องถามอะไร Papapha กันบ้างตามไปดูกันเลยค่ะนี่นุ่มยืดมากๆเลยนะคะเนื้อเหลวๆเปลวๆแบบนี้เลยนี่จะให้ดูว่าเดี๋ยวเขาจะหยดลงไปแบบนี้โอ้ยเนื้อเป็นสลามของจริงค่ะนี่สลามบันบัน คำถามแรกของน้องนะคะถามว่าพี่พาชอบกินขนมปังไหมคะ พี่พาจะบอกเลยว่าระหว่างขนมปังกับช็อกโกแลตเลือกไม่ได้เลยค่ะว่าชอบกินอะไรมากกว่ากันเผลอๆเป็นขนมปังด้วยแล้วต้องเป็นขนมปังฝรั่งเศสที่มันเป็นอันยาวๆอ่ะที่มันไม่มีไส้ไม่มีรสชาติข้างในมันจะแบบกรอบแล้วก็ นุ่มด้านในข้างนอกกรอบจนแข็งเลยบางคนคิดว่ามันแข็งไปมันแล้วแต่เจ้านะมันต้องแบบซื้อที่แฟชั่นหรือว่า อ่าแบบว่าพอมันหนาดเลยอย่างเงี้ยถึงจะกินได้ต้องเป็นร้านใหญ่ๆพารากอนอย่างเงี้ยถึงจะได้แต่ถ้าสมมุติจะซื้อตามแบบห้างเล็กๆเงี้ยมันจะไม่อร่อยจะบอกก่อนนะเดี๋ยวทุกคนจะคิดว่าเฮ้ยรสชาติมันเหมือนกันแล้วกินเข้าไปได้ยังไงอะไรอย่างงี้เนาะชอบมากชอบมากกว่าช็อกโกแลตอะให้ไปหนึ่งคะแนนนะคะมากกว่าช็อกโกแลตไปหนึ่งนึงเลยนะคะมาคำถามที่สองพี่พาชอบทาอะไรบนขนมปังหรือเปล่าไม่ชอบเลยค่ะชอบกินเพียวๆนะคะไม่ชอบทาอะไรตอนเด็กๆชอบทาแยมสตรอเบอรี่มากๆเพราะเมื่อก่อนแยมสตรอเบอรี่เพิ่งออกมาตอนเด็กใหม่ๆไม่มีนะไม่มีแยมขนมปังเขาจะใช้นมเท่านั้นไม่มีแยมก็ชอบตอนเด็กๆแต่โตขึ้นมาแล้วก็ไม่เอามันหวานไปอะไรเงี้ยเนาะแต่บางโอกาสก็นึกอยากกินก็แบบว่าอืมก็นิดนึงค่ะโอเคคำถามสุดท้ายค่ะพี่พาชอบกินขนมปังแบบกรอบหรือแบบนุ่มคะจริงๆแล้วเอากรอบนำอ่ะเอากรอบนำมากกว่านะถ้ารวมๆคำว่าขนมปังอย่างเช่นเอ่อขนมปังธรรมดาสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยเอาไปปิ้งให้มันกรอบอ่ะชอบแบบนั้นอย่างนี้ก็คือชอบด้านนอกที่กรอบแล้วข้างในนุ่มก็ลองลงมาค่ะจริงๆจะชอบความกรอบมากกว่าเนาะ ดูสกุชี่อันนี้สีสวยเนาะกันนานหน่อยนะขอบคุณค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้เนาะแชร์สูตรสลามพรุ่งนี้จะเป็นยำสลามรวมมิตรรอติดตามให้ดีนะคะว่าป้าจะเอาอะไรแปลกๆใหม่ๆมาฝากกันอีกนะคะใครอยากแชร์ก็แชร์ที่นี่ได้ใครยอดวิวเยอะที่สุดที่นี่แจกสลามชุดใหญ่ค่ะอีกคลิปหนึ่งที่เป็นยำสลามรวมมิตรห้าคนนั้นถ้าคลิปใครได้ดูเยอะที่สุดจะแจกน้ำยาทำสลามขวดใหญ่คนละขวดห้าคนเลยค่ะโอเคไปเล่นสนุกกันนะเล่นขำๆสามสิบคลิปเนาะมาแจกกันทีนึงนะคะขอให้รักกันน้อยๆและรักกันนานๆแบบนี้ตลอดไปนะที่ยังไงคลิปนี้ฟ้าพาไปแล้วนะเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆ